เออ ที่ไหนเนี่ย โอ้ อยู่ก็มีระเบิดลงมาระเบิดอะไรกันเนี่ย เสียงอะไรวะเนี่ย อะไรอะ ซอมบี้นี่หว่า คือมันยังไงวะเนี่ย ถูกไหม อุ้ยขึ้นมาได้ ไปดีกว่า อะไรวะเนี่ย น้ำมันรถนี่หว่า สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม โอ้ยโอ้ย มีใครอยู่ไหมครับ ไม่จะมีใครอยู่เลย สวัสดีครับผมมีใครอยู่ไหม หายไปไหนหมดวะ หายแล้วมันมาแล้ว อะไร สวัสดีครับผมมีใครอยู่ไหม เฮ้ยมันระเบิดด้วยว่ะ หายแล้ว ก่อน ระเบิดไหมวะ ไปมาดีกว่าเปิดกระสุน สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมเอ่ย ผมมาดีนะครับผมใครอยู่ไหม น่าจะมีใครอยู่เหรอวะเนี่ย รถดีกว่า เราหนีจากตึกนู้นเนาะ จะไม่มีกล่อง เนี่ย ตกนิรภัยเหรอ อะไร มีข้าวเอาไว้ดีกว่า เฮ้ย ไปอย่างนี้ดีกว่า สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมเอ่ย โดูดีกว่า สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม น่าจะไม่มีใครอยู่อะ น้ำมันไม่มีอีกโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไร โอ้ หายแล้วทุกคน อะไรวะน่ะ เดี๋ยวทุกคนทุกคนอยู่ไหนช่วยผมด้วย อุ้ย หายแล้วผมต้องไปหาน้ำมันอ่ะทางค่ายตัวนี้ด้วย ตายไหมไอ้ที่ก็ตายดีไม่นะโอ้โหเรารีบไปหาน้ำมันดีกว่าอะไรอุ้ยอุ้ย อุ้ย เยี่ยน่ากลัวมากเลยอะ อะไรอะไอตามมา มีใช่ไหม ต้องไปหาน้ำมันอีกแล้วดิโอ้โห ไม่มีใครอยู่ในเมืองนี้ได้จริงเหรอวะเนี่ย ข้าวด้วยประเด็น เนื้อเน่าอ่ะ เฮ้ยนั่นน้ำมันไอ เฮ้ยโอ๊ยตกน้ำมันไอ เฮ้ยปั๊มน้ำมันนี่ว่า ก่อนมีอะไรบ้าง มีน้ำมันถังหนึ่งเต็มร้อยด้วยเนี่ย เราขับรถมาไม่ได้สิ อ่ะที่โอ้ย ฝุ่นเยอะมากเลย ใครเดินไปเรียนตอนนี้ ที่ไปจากที่ดีกว่าเฮ้ย หายแล้วทุกคน เฮ้ย ที่ไปดีกว่า ไปหาน้ำมันรีบไปดีกว่าทุกคน โอ้ย ไม่ใครอยู่เลยเหรอวะเนี่ย สวัสดีครับผมไม่ใครอยู่ไหม ใครอยู่เลยวะ น้ำด้วยประเด็น ไม่ใช่รถตกมาข้างล่างด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห จะไปยังไงเนี่ย หายแล้วมันมาแล้ว หาแล้วหาน้ำมันมาจะรถจมมาข้างล่าง โอ้เราจะไปยังไงเนี่ย เราอาจจะมีรถอีกก็ได้นะ เนาะ แล้วมีรถคันหนึ่ง มีน้ำมันเปล่าวะ คันนั้นไม่มีน้ำมันไอ้คันนี้ก็ต้องมีน้ำมันสิ หรือว่าไม่มีทุกคันเลยแล้วเหรอวะ ทางจะไม่ผิดทางนี้มันจะไปที่ไหนได้วะ รู้เหมือนกันอะแต่ว่าเบอร์นี้มันปรสิตเอ้ย ปรสิตทั้งตรงนี้ไปหมดเลย อะไรไม่รู้ โอ้โหน้ำมันหมดอีกโอ้โหไปไม่ได้อีก โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายแล้ว อุ้ย อย่าระเบิดดิอุ้ย หายแล้วเกือบระเบิดแล้วปะล่ะ เติมน้ำมันดีกว่า หายแล้ว ไม่รู้อะตัวเนี้ยรีบขึ้นไปดีกว่า แค่นี้ก็ยังดีวะ เหมือนว่าเราจอดตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วเติมตรงนี้แหละ โอ้ย เพิ่งมาสิวะ เติมน้ำมันอยู่เว้ย เฮ้ย หายแล้วจะไปก่อน เฮ้ย อู้ซอมบี้เต็มเลยว่ะ อะไรวะเนี่ย เมืองนี้มันเป็นบ้าเลยหมดเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เป็นแค่ทหารด้วยว่ะ เราน่าจะรอดแล้วมั้ง สวัสดีครับผมมีใครอยู่ไหมโหนี่อะไรวะเนี่ย มีใครอยู่ไหม เอาเงียบเลยว่ะ